ครับสวัสดีพี่ๆคนรักบอนสีทุกท่านนะครับผมวันนี้ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมก็จะพาพี่ๆเพื่อนๆนะครับผมมาเปลี่ยนกระถางบอนสีสาวนครชัยศรีนะครับผมนี่นะครับนี่ก็จะเป็นบอนสีไซส์ตั้งแม่นะครับผมที่สวนนะครับ นี่นะครับผม น้องก็ลากยาวแล้วนะครับผมเดี๋ยวผมจะยกรากให้ดูนะครับ นี่นะครับผมรากน้องเขาโผล่ออกมาจากก้นแล้วนะครับผม โอ้ตัวอะไรเนาะนี่เนาะน่ากลัวจังเลยเหมือนปลิงเลยครับผมเดี๋ยวผมก็จะเอาตัวนี้ออกก่อนเนาะเพื่อนๆ นี่นะครับผมน่ากลัวมาก โอเคครับผมเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับผมก็จะเปลี่ยนกระถางเป็น กระถางแปดนิ้วนะครับผมนี่นะครับผมก็ได้เตรียมดินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่ก็จะเป็นใบมะขามนะครับผม ใบมะขามผสมใบก้ามปูนะครับผมแล้วก็ผสมดินหนึ่งส่วนนะครับใบก้ามปูสามส่วนใบมะขามหนึ่งส่วนดินหนึ่งส่วนนะครับถ้ายังไงนะครับเรามาเปลี่ยนกระถางน้องบอนสีสาวนครชัยศรีด้วยกันเลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นบอนสีสาวนครชัยศรีที่สวนสายตั้งแม่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงนะครับกดติดตามไว้นะครับผมก็จะมีจำนวนมาแบ่งปันนะครับผม
ว้าว
นี่นะครับนี่ก็จะเป็นแม่พันธุ์ที่สวนนะครับผมใครอยากได้ต้นนี้เนาะนะครับผมใครอยากได้ลูกๆของต้นนี้ก็กดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้ทำจำนวนมาแบ่งปันในอนาคตนะครับผมใบฮับฮาบแบบนี้เลยครับผมสวยๆแบบนี้เลยครับ หลอดใหม่น้องมาสีชมพูสวยงามมากครับผมใบนี้น่าจะจึ๋งครับผม นี่นะครับเดี๋ยวถ้ายังไงผมก็จะอัปเดตใบนี้ให้พี่ๆเพื่อนๆได้ชมเรื่อยๆนะครับผม เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนกระถางด้วยกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับผมผมก็จะใส่ปุ๋ยฮอสโมโคสลงไปนะครับผมสักประมาณ ห้าหก เม็ดนะครับผม นี่นะครับโอ้ไม่ใช่ห้าหกเม็ดแล้วนี่ <laughs> ประมาณสิบเม็ดนะครับผมใส่ลงไปเลยนะครับผมรากน้องเขาแข็งแรงนะครับนี่นะครับผมก็ให้เราเอามือ ข่มดินไว้แบบนี้นะครับนี่นะครับผมบีบดินไว้แล้วก็ เอาน้องคว่ำลงเลยครับผม นี่นะครับผมรากของน้องเขาเต็มไปหมดเลยนะครับให้เราสังเกตแบบนี้นะครับผม เวลาที่เราจะเปลี่ยนกระถางนะครับให้เรายก ตูดกระถางดูนะครับผมถ้ารากน้องเขาโผล่ก็เปลี่ยนกระถางไซส์ใหม่ได้เลยนะครับ นี่นะครับ รู้สึกว่าจะแน่นเกินไปนะครับผมต้องรอแป๊บนึงนะครับ ผมต้องเอาดินออกอีกก่อนเนาะ รู้สึกว่าดินที่เราใส่ลงไปก่อนหน้านั้นมันจะเยอะเกินไปนะครับ ก็ปรับดินให้พอดีครับผม ส่วนผมแล้วได้ใส่ลงไปแล้วก็จะ <laughs> ขุดแบบนี้เลยนะครับผมขุดให้มันเสมอกันเนาะแล้วเราก็จะหย่อนลงไปเลยนะครับอืม นี่นะครับหย่อนน้องลงไปให้มันพอดีนะครับผม นี่นะครับ ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเราก็เอาดินใส่อีกนะครับผม นี่เนาะ ครับ นี่นะครับผมก็ เขี่ยใบก้ามปูลงนะครับ เปลี่ยนเป็นกระถางแปดนิ้วนะครับผมแต่ก่อนน้องก็อยู่กระถาง หกนิ้วนะครับประมาณนี้เนาะ ดินผมก็เริ่มหมดแล้วนะครับผม เดี๋ยวผมก็จะต้องไป หาดินใบก้ามปูมาเพิ่มอีกนะครับเพราะว่า ใบก้ามปูผมก็เริ่มหมดแล้วนะครับ นี่นะครับผม ใส่ใบก้ามปูลงไปนะครับผมข้างๆนะครับ โอเคครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นนะครับผมเราก็ นำป้ายเสียบไว้เหมือนเดิมนะครับผม จากนั้นนะครับเราก็จุ่มลงไปในน้ำเลยครับ นี่นะครับผมนำน้องจุ่มลงไปในน้ำนะครับผม เราก็ทำการเขย่าเขย่านิดนึงนะครับผมเพื่อให้ดินผสมกันนะครับ เออนี่นะครับผมเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวถ้าเรามีดินเราก็ใส่ดินเพิ่มเข้าไปอีกนะครับผมใส่ใบก้ามปูเพิ่มไปอีกเนาะ เดี๋ยวถ้าไงผมไปเอาใบก้ามปูก่อนเนาะวันหลังนะครับ ต้นใบก้ามปูก็อยู่ไม่ไกลนะครับผมเวลาไปเอาเดี๋ยวผมจะไปถ่ายคลิปให้ชมนะครับผมว่าเอาตรงไหนนะครับ <laughs> โอเคครับผม แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมวิธีเปลี่ยนไซส์กระถางสาวนครชัยศรีสวยๆของเรานะครับนี่ก็จะเป็นไซส์แม่พันธุ์นะครับผมกดติดตามไว้นะครับผมก็จะได้มีจำนวนมาแบ่งปันในอนาคตนะครับผมในราคาย่อมเยานะครับผมขอบพระคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนทุกท่านนะครับผมที่แวะเข้ามาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะครับผม ขอให้พี่ๆเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับผมแล้วก็ช่วงนี้อากาศเปลี่ยนดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผมคลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ